ตัวเดียว
เน้นตัวเดียวคือ25มันมีแค่นั้นเพราะว่าเลขหาตัวตัดว่าท่านใด4ตัวนี่ มันก็เด่นสุดคือ25เนาะ กับมันหาตัวตัดบ่ได้ แต่ว่าข้างบนนี้ล้านเปอร์เซ็นต์อยู่ดอก ข้างบนนี้
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมกลับมาพอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องช่างเต้านำโชคนะคะ เจอกันคลิปนี้นะคะพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่วัดอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่45นะคะท่านผู้ชมนะคะเมื่อนี้นะคะพามาตามตัวเลขนะคะน้องวันที่แล้วก็เข้าไปตรงๆนะคะ618นะคะงวดนี้ปู่ก็ให้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะแล้วก็ เลข3ตัวโต๊ดนะคะ3ตัวตรงนะคะ สูตรพิชิตความรวยนะคะแล้วก็สูตรพิชิตเงินล้านเลขซอง60,000ล่างอย่างเดียวนะคะท่านผู้ชม ปูกันเน้นมาให้เม็ดเดียวเน้นๆนะคะ ผู้ใดอยากถูกห้ามพลาดคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมรับฟัง ตัวเลขของปูน้ำกันเลยค่ะ ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมมาเบิ่งสูตรของอาจารย์ต้นเศรษฐีนำกันนะครับในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับ
<coughs> ซื้อได้
ท่านผู้ชมที่เขามารับชมแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง 3 ช่องทางนะครับ
ของงวดที่แล้ว จุดโต
ค่ะ
ทั้งหมด Channel หมดมัด Channel แล้วก็ช่างเต้านำโชคนะครับ
อันนี้คือของงวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชมเขาตัวโตดนะคะ618นะคะ
ครับผม นี่เขาชุดนี้นะครับท่านผู้ชมเนาะเขา618แต่ว่า
ค่ะ
ซุมนี้กะ ยังเขา18อยู่นะครับแต่ว่า หลุดไปตัวตรงเพราะว่ามีหลักเบิดนะครับครับ
เนี่ย 3 ตัวหน้า
อันนี้3ตัวหน้า ครับผม
อันนี้ก็ออมสินแน่ออมสิน
ก็ออมสินทั้งรัฐบาลแหละครับออกตัวเดียวกันเลย
ค่ะ ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลยตำแหน่ง
ของ
ครับ
เดียวกัน
อาจารย์อย่าลืมตัวเด่นๆเนี่ยไป กีบสาวออมสินกีบสาวธกสนำ
ครับ
ค่ะ
กีบสาวออมสินกีบสาวธกสนำ
เดี๋ยวสิมาขอแนวทางหน่อยสาวน้อยนำ หลวงปู่อยู่
<laughs> เช้านี้บ่ทันได้คิดอยู่
ครับ ถ้าผู้ใดอยากได้แนวทางห้าน้อยก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวแอดมินสิมาตามให้นะครับท่านผู้ชม
น้อยเล่าถึงจะตัววิ่งอยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ตัว เจาะบ่ค่อยแตกอาทิตย์ที่แล้ว
เพราะว่ามันหนักทางสาวไทยนะครับ ครับผมมาเฮ็ดสู่สาวไทยให้
บ่ไป ปล่อยอยู่ในกลุ่มมันก็อันนั้นอยู่ก็พออันนั้น
ครับ
เอาชุดโต๊ดเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ชุดโต๊ดอาจารย์แยกเป็น2ชุดตรงเนี่ย
ครับ
โต๊ดตรง โต๊ดก็ตรง อ่ะนี่
เดี๋ยว
มันคือหลายตัวแต่ทั้งหมดก็เป็นเลขอยู่ในกำลังวันน่ะ
ครับ
คือว่ามัน2สูตร อันนี้สูตรในกำลังวันใส่ได้ตลอดชีพ
ครับ
ค่ะ
ใส่ได้ทุกงวดมีอาทิตย์จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
เอาหน่อยออกเนี่ยมันบัง
งวดที่แล้วนี่เลขออก10ก็อยู่ในนี่
พ่น
เนี่ย
มันบังสมุดอยู่
618ก็อยู่ในนี่
ครับ
มาที่นี้ เนี่ยอยู่ในกำลังวันของวันศุกร์งวดที่แล้วนี่ก็ 618
ครับ
ค่ะ
บัดงวดนี้วันเสาร์นี่อยู่ในนี่0368อัตโนมัติบ่ต้องบอก เลขอาจารย์อยู่ในจำนวนนี้คันหลุดจากจำนวนนี้แสดงว่าผิด
ครับ
วันนี้บ่มีศูนย์บ่ค่ะ
เพราะว่า บัว
ไม่มีตามกำลังวันไม่มี036นะครับ
036 ดับอัตโนมัติ
ครับผม
บ่ต้องพูดถึงเมื่อกี้นี่952เห็นบ่
ครับ
ค่ะ
952บ่มีไปอัตโนมัติบ่
ครับ
บ่ต้องถามหาว่าตัวดับพี่โลดพี่ ยังดับคัก <laughs> สูตรดับก็มีสูตรดับเอาให้ FC เบิ่งนะ
ครับ
อันนี้ศูนย์หยังก็
เลขดับ
อันนี้
อันนี้สูตรตรง
ตัวโต๊ด
อันนี้ตัวตรง
อ๋ออันนี้ตัวตรงใส่ตัวโต๊ด
ครับ
ตัวตรงนี่ตัวโต๊ด ตัวโต๊ด
เอาให้ FC แคปไว้นะคะ
ครับผม
อันนี้สูตร618คือเต็งโต๊ดนะเต็งโต๊ด
ค่ะ ชุดเต็งต้น
ยกออกมาสำหรับผู้ทุนหน่อย3ชุดเน้นชุดเดียว
ครับ
อันนี้บ่ต้องโต๊ดคือตรงอย่างเดียว
7 795มันสิมางวดนี้บ่ปู่
ก็
95
เป็นแนวทางเป็นแนวทาง
ค่ะ
ครับ
ตัวที่ปู่ขีดเส้นใต้ไว้ก็คือตัวเน้นเนาะค่ะเนาะ
คือตัวเน้นอันนี้คือ
ครับผม
เป็นชุด3ตัวโต๊ดเด้อพี่น้องในนี่ทั้งหมดเป็นชุด3ตัวโต๊ดแต่ว่าที่ขีดเส้นนี่คือเป็นแนวทางที่อาจารย์เลือกไว้เต็งโต๊ด
ครับ
เต็งโต๊ดที่ซื้อแต่ว่าอาจารย์เน้นให้นี่บ่ต้องโต๊ดยากสำหรับผู้งบหน่อยเนาะ คือ3ชุดตรงๆแล้วก็เน้นให้ ชุดเดียว
ครับผม
ชุดเดียวคือ795
ค่ะ
ครับ
สำหรับชุดโต๊ดชุดที่ออกไปสำหรับชุดนี้ชุดตรง ตรงอย่างเดียวและตัด2ตัวมาเป็นเด่นคนละสูตรกันเนี่ยแต่ว่าอยู่ในแนวทางเดียวกันละอยู่ในนี้อยู่ในนี้บ่ออกจากนอกกรอบนี้ดอก
ครับ
ค่ะ
บางคนอาจสิว่าไม่เห็นเลยตอนถ่ายนะไม่เห็นชุดนี้เลยก็เบิ่งอยู่ในนี้ก็แล้วนี่เบิ่งอยู่ในนี้เรียกอาจารย์ <laughs> เบิ่งอยู่ในนี้พ่อ
ครับ ก็คือจับในเลขกำลังวันมาใส่กันนะครับ
ถูกต้องแค่นั้นเองแต่ว่า
ครับท่านผู้ชม
อาจารย์มีสูตรตรงกับสูตรโต๊ดก็สูตร
ครับ
บนล่างเนาะ
ค่ะ
คืออาจารย์จับเลขกำลังวันมาประกบใส่กันเนาะครับ แล้วก็มาคัด
แม่น มาคัดสิมีสูตร
ครับผมมาคัดใส่สูตรอีกนะครับ
เขาเรียกว่า คันผู้ใดมักตรงแต่ว่าสำหรับนักแสวงโชคลาภผู้ที่ชื่นชอบ แต่40โตโต๊ดนี่เขาเจ้าก็เอาเด้คือ
ครับ
ซื้อแล้วต้องมีกำไร
ครับซื้อจังใดก็ได้กำไรครับ3 ตัวนะครับ
คือจังเฮาค้าขายค้าขายยังไงเราขอให้เรามีกำไรแต่ว่าสำหรับคนมาใหม่คนบ่เข้าใจในตัวเลขคนอีหยังให้เอาชุดเดียวแคนๆ
ครับผม
เนี่ย ฟาดไปโลด
ครับ
บ่ต้องมาถาม ให้เรื่องมาก
บนแขนวิ่ง9นะครับ จับคู่95นะครับ
คือเฮงคือเฮงหลุดคือหลุด
ครับผม ครับ
เลขเด่นดีคือดวงจันทร์เต็มดวง
ครับ
เลขดับคือเดือนมืดนั่นแหละจำเอาไว้
ครับ
<laughs> ให้เข้าใจบางคนว่าโอ้ยหลายตัวนี่จัดให้ละเหนียวนี่แขนลวดเหนียว
บนล่างคู่เดียวเลยป่ะครับ
แม่นบนเป็นบนล่างเป็นล่างจัดเอาลวด เนี่ยจังซี่แต่ว่าสำหรับผู้แสวงโชคลาภผู้เขาอยากมีกำไร เขาต้องเบิ่งเหตุและผลเด้
ครับ
ค่ะ
หนึ่งน่ะมีตัวดับเนาะ มีตัวดับ
ครับ
2แล้วมีเลขสูตร สูตรชนกี่สูตรสำหรับผู้อยากมีปัญญา เอาสูตรนี้กับสูตรนี้ สูตรนี้ไปคนละสูตรแต่ว่า ตัวนี้ที่เฮ็ดที่แรกเนาะที่ลงให้ที่แรกเป็นสูตรพิชิตความรวยเนาะที่ว่าออก18น่ะ
ค่ะ
สูตรนี้อ่านเบิ่งดีๆเด้บนล่าง บนล่างนี่อาจารย์ให้เน้นวลบล เข้าใจภาษาหวยเนาะวล
ครับ
วิ่งลูด
ครับ
บลบนล่าง ถ้าบลกบนล่างกลับจำมาไว้
ครับ
ศัพท์
ต้องมีศัพท์ทางการ
ภาษา
ต้องมีศัพท์ทางการนะคะท่านผู้ชม
มันเมื่อยนะมันญาติโยมบ่เข้าใจนั่นเลยโยนี่
ครับผม ครับ
วลคืออะไรอาจารย์โอ้ยวลบลคืออะไรแถมยังมีกอไก่อีกเอ้า
ค่ะ
ก็วลบกวลบลก
ครับ ครับ
วิ่งบนลูดล่าง กลับ
ครับ
ค่ะ
บลกนี่บนล่างไปกลับนะครับท่านผู้ชม
บนล่างไปกลับ
ครับผม
นั่นน่ะมันง่ายๆเอาอันนี้ว่านี่เข้าใจเด้อคือสูตร18บางหันมันเป็นสูตรบนล่าง
ค่ะ
อันนี้ ชุดนี้เป็นเลขประมูลซ่อง 60,000ให้เข้าใจตามนี้เดี๋ยวอาจารย์จะอธิบายให้ฟังสูตรพิชิตความรวยเดินเด่นต่อเนื่องมันมาตกที่เลข9อาจารย์ถึงให้วิ่ง9นี่เด้
ครับ ครับ ครับ
9บนเราไปยังอาจารย์ถึงตัดดับ92 91เอามาเบิ่งอยู่ในสูตรดับ อาจารย์ก็มีทั้งแนวทางเด่นมีทั้งแนวทางดับให้
ครับ
กาพิจารณาตามสูตร
ครับผม
ต่างๆคือทุกสูตร เขาต้องมีข้อมูลก็สันเฮา สิบ่มีความมั่นใจ
ครับ
อันนี้91เนาะ นี่91ดับ91ดับ เนี่ย92ก็ดับนี่เห็นว่านี่92นี่ไปแล้วนี่อัตโนมัติ
ครับ
บานี้91อยู่ไสอยู่นี้บานี้ดับ85อยู่ไสอยู่นี้บานี้ดับ
ครับ
นี่ เลขซองประมูลมางวดที่แล้วตรงนี้เนาะ
ค่ะ
เพิ่นให้ซองประมูลล่างอย่างเดียวเด้อันนี้คือล่างอย่างเดียวงวดที่แล้วให้งวดก่อนให้0กับ2แล้วจับอยู่นี่0 2ออก0 3งวดที่แล้วให้1กับ7ก็จับอยู่นี่7
ครับ
9ก็ติดดับอาจารย์กากบาทไว้แต่เลขเพิ่นบ่นี้บ่ดับเด้กองสลากไม่มีเลขดับอาจารย์เพียงแต่นำสูตรที่อาจารย์ชอบคือมักไผมักมั่นดูเพื่อ
ครับ ครับ
เขา
เสริมปัญญา
เขาหนึ่งเนาะค่ะงวดที่แล้ว
งวดนี้เพิ่นให้7กับ8ตำแหน่งเดิมที่เคยออกแม่นบ่คือ
ครับ
ค่ะ
7มานี่เพิ่นให้มาชุดเดียวคือ8 5ก็เรียบร้อยไปแล้วนี่เห็นบ่นี่
ติดดับ ติดดับเรียบร้อยนะครับ
ไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว8 5ไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว
ครับ
อำลาวงการ <laughs> มานี่ก็มาเบิ่งตามสูตรบานี่ น่าอัศจรรย์คือสูตร ชนอยู่28คือ นี่อันนี้ก็ข้าม3ปีแล้วมั้งสูตรนี่สาย วลเนาะวิ่งลูดล่างนี่วลล่างอย่างเดียวนี่บ่ควรพลาดคือ1กับ2 เพราะหยัง
ครับผม ครับ
เพราะว่าเดินดีมากเลยมาตัว1 ล้านเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ย8บวก3คงที่นี่หน่วยบนบวก3คงที่ได้1 2 3 3ในเลขกำลังวันบ่มีไปอัตโนมัติคือกันเนี่ย3ในเลขกำลังวันบ่มีก็เหลือ1
ครับ
2จับได้ก็7 1 7 2เป็นหยังก็เห็นแต่7 1เบิ่งอยู่นี่ 71เนี่ยไปเลย
ครับ
71ได้
72ติดดับ
72ไปแล้วขายก๋วยเตี๋ยวไปขายส้มตำอยู่น้ำเมคาแล้ว
ครับผม ครับผม
บานนี้ก็81 82ไปยังก็เห็นแต่28 28อยู่หลัก10 28อยู่หลัก10 เนี่ย
ครับ
นี่คือเขตหลัก10เห็นบ่10 ก็118เห็นบ่
ครับ ครับ
ส่วนมากเขียนให้เราเน้นได้เป็นหลัก10มานี่81ไปใส่นี่ได้ออกแล้วงวดที่แล้วงวดนี้ก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวคือกัน บ่มีเหลือก็เลยเหลือ28แล้วชนสูตรพิชิตเงินล้านสูตรพิชิตความรวย28ตัวเดียว
ครับ
นึกภาพบอกว่าอันนี้บนล่างเนี่ย บาดนี้เป็นยังบ่มี9 9อาจจะไปบนเพราะอีหยัง มาชนสูตรเต็มอาจารย์คือวิ่งบนเงินล้านสูตรพิชิตเงินล้านบน9เม็ดเดียว95ล่าง วิ่ง5เม็ดเดียว25เพราะอีหยังจังเหลือ25คือเลขเด่นตามแนวทาง
ครับ
เลขเด่นตามทางเอากับพิจารณากัน สูตรนี้ชน2-3สูตร
ครับ
เอายัง <laughs> มานี่แตกต่างเนี่ยอ่านให้ดีนะล่างตรงๆนะไม่ต้องกลับ
ครับ ครับ
นี่สูตรแต่ว่ากับแปลงนี่สูตรชน1 2คือเก่า ใส่หลักพันบวกหาคงที่ได้หาตัวเดียว
ครับ
ใส่6บวกหาคงที่ได้1 2 3 3บ่มีดับอัตโนมัติ ก็สิเหลือแค่ สูตร อันนี้สูตรค้างขึ้นค้างแรมเหลือหาตัวเดียวหลักหน่วย2อยู่หลัก10อยู่แล้วก็2หาเม็ดเดียว1 หาเป็นตัวกันเพราะฉะนั้นสายวอลอล่างอย่างเดียวเนาะ1กับ2มาล้านเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้องสูตรนี้สิชนกันยากมาก
ครับ
สูตรนี้สิชนกันยากมากสรุปแล้วข้างล่างก็สิเด่นอยู่2 8 7 1 1 หา2หาเนาะ
ครับ
ก็สิมีประมาณนั้นเอา
ค่ะ
เอาครับสรุปครับ
บัดที่นี่กา เนี่ย28ก็ชนสูตรนี้
ครับ
กาพิจารณาได้ มีอีกชุดหนึ่งให้เลือก เอา นี่ กะผู้ใดมักแขนแคนผู้ใดมักชุดโตดเอา
เอาให้ท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะคะ
อ๋อ
แขนแคน มีที่มาที่ไปที่มาแล้วก็เลข
ครับ
ค่ะ
ซ่อง60,000นี่เขาก็รู้แล้วเนาะ
ค่ะค่ะแม่นค่ะ
เลขซ่อง 60,000นี่เอาอยู่นี่เอา
ค่ะเอาแคปหน้าจอไว้นะคะท่านผู้ชมเนาะค่ะ มันก็จะมีหลายสูตรแต่ว่าคันผู้ใดที่เบิ่งแนวทางของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่สีหาคือผู้ใดที่ติดตามนะคะ
ครับ
จะรู้ว่าแนวทางตัวเลขมันเป็นมาจั่งใดนะคะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วก็ฟาดเจ้ามือไป3ตัวตรงๆเลย
ครับ
เอามาที่นี่อันนี้ชุด3ตัวเต็งโต๊ดเนาะเน้นให้3คู่ไม่ต้องโต๊ดเนาะ
ครับ
ค่ะ
ตัวขีดเส้นนี่คือ ตัวเด่นของอาจารย์ที่สุดละเพราะว่านี่เห็นว่านี่
ครับ ตัวที่มากแห้งๆนะครับ ครับผม
เนี่ยที่อาจารย์มักชอบโดยตรงมาที่นี่ผู้ใดมักตัวตรงบ่ต้องโต๊ดเด้อพี่น้องเอาให้ถึกใจแคนๆไปเลย
ค่ะ
เอาแคนๆไปเลยอ้าวนี่ละเฮงๆเรื่อยๆ
ครับผม
ค่ะเอาให้ FC เฮงๆรวยๆไปนำกันเนาะค่ะเนาะ
แบบเต็มๆเลย
ครับ
เนาะ ใส่อันน่ะ ปีใหม่ไทยเนาะปู่เนาะ
อันนี้ตรงไม่ต้องโต๊ด
ครับ
ตรงไม่ต้องโต๊ดบนอย่างเดียว
ค่ะ
เอาครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้นะครับก็ให้
เนี่ย
FC ทุกท่านนะครับที่เขามารับชมคลิปของอาจารย์ต้นเศรษฐีหรือว่าปู่สีหาเนาะครับให้ได้โชคได้ลาภไปกับอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะครับในงวดวันที่ 16 เมษายน 2565 นะครับท่านผู้ชมเนาะสำหรับคลิปนี้ทีมงานของเฮาขอตัวลาไปแล้วนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ